นิเทศแห่งไตรสิกขาอีกนัยยะหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย สิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวระ สมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้ว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อธิศีลสิกขา ภิกษุทั้งหลาย อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ สงัดจากกามทั้งหลาย สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่ง เพราะความจางคายไปแห่งปีติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสอง ในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าอธิจิตตสิกขา ภิกษุทั้งหลาย อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลสิกขาสามอย่าง คาถาผนวดท้ายพระสูตร พึงเป็นผู้มีความเพียร มีกำลัง มีความตั้งมั่น มีความเพ่ง มีสติ สำรวมอินทรีย์ ประพฤติอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญาเถิด พึงแผ่จิตครอบงำทิศทั้งปวง ด้วยสมาธิอันหาประมาณไม่ได้ เช่นเดียวกันทั้งข้าง หน้าข้างหลัง ทั้งข้างหลังข้างหน้า เช่นเดียวกันทั้งเบื้องต่ำเบื้องสูง ทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำ เช่นเดียวกันทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งกลางคืนกลางวัน นั่นท่านกล่าวกันว่าเป็นเสขปฏิปทา หรือการประพฤติธรรมหมดจดด้วยดี นั่นท่านกล่าวกันว่าเป็นผู้รู้พร้อมในโลก มีปัญญาถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ วิโมกข์แห่งจิต ย่อมมีแก่บุคคลนั้น ผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะสิ้นตัณหา เพราะความดับสนิทแห่งวิญญาณ เหมือนความดับสนิทแห่งไฟฉะนั้น